ก็อะไร โอ้ อืมอืม สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับซ่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮาลิซ่องต้นกาได้จากวันนี้เราจะเราจะมากินตำซั่วตีนไก่
อืมตำซั่วตีนไก่ครับผม
กับชีสบอลคือเกาแล้วก็ไก่จอ
มีหยังลูก โอ้มีชีสบอลละไก่จ่อโอ้โหมาแซ่บๆกันพี่น้องครับ
น้องมาจะกินชีสบอล
โอ้น้องวันใหม่เพิ่นเมนูอันอันนี้เพิ่น บอกว่าพ่อต้นจัดเลยว่าซั่น ก็เลยได้ตีนไก่ครับผมแล้วก็
มา
มีผักเครื่องเคียงนี่ครับผม เขือม่วงและผัก ผักคุณอ่าผักอย่างแบบเขาเรียกว่าใบแมงลักเนาะผักแมงลักครับผมนี่แหละเออ
แล้วก็พักคุณตู
นี่ ใบแมงลักแล้วก็มีนี่แหละถั่วพูครับผมมาพี่น้องแซ่บๆนี่หั่นเรียบร้อยแล้วครับผมโรยเลย อู้นี่พี่น้อง อืม นี่ท่ายังนี่ เอาโอ้ <laughs> ตายดิสิ โอ้ มามาพี่น้องมา เหมือนเป็นไงล่ะ ตรงบ่ล่ะ
ข้อให้แบบนี้
อืม อ่ะมาน้องมาเฮ็ดเบิ่ง
ไอ้กังงูเขียว
อ่ะเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดแนวใดอ่าเอาเฮ้ย อ่าโอ้มาแซ่บๆกันพี่น้องมา อ่าเด้อครับเด้อนี่ล่ะโอ้โหกินเลยกินเลย สดน้ำเลย
อืมบ่เชื่อ
โอ้ยนัวดีครับ นี่บักนาวบักนาวบ่ใส่หรอกพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อครับ
ว้า
สัวสัวโอ้
ว
จานโอ้ยนี่ ผัก ใบแมงลักครับผมมากินเลยน้องวันใหม่ สัวสัวขออนุญาตใส่มือครับพี่น้อง บ้านเฮาต้องใส่มือหลังจังแซ่บ ไปซะ ใส่มือล้างเรียบร้อยแล้วล่ะ อืม อืม อ่ะ อืม เยี่ยมยอด สอดข้างตามเคย
ใช่เลยอ่ะ
อืม
ทำไม
อืม
เออเออ
อืม อืมยืดบอล
โอ้ไม่หยุดเลย
อืม แซ่บครับพี่น้อง อืมสี่หานิ้วเลยใส่กันเลย
แสบแห้งจนรับตาบ่ได้
อืม แซ่บแซ่บ อืม เป็นยังน้องวันใหม่
กินน้ำ
สดน้ำ นัวดี อืม ชิดบอลไป
เรามากินเผ็ดจัด
อ่ะกินนึง อืม อืมบ่เผ็ดดอก บ่ต้นใจบ่อะไร
อืม
อืมโอ้ อืมอืม แซ่บแซ่บพี่น้อง เป็นเมนูที่แซ่บเลยชีสบอลเอ้า
ว้าวโอ้ my god โอ้ my god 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 god
อืมเดือดดีฮะ กัดถั่วพูใส่
อยากกินกับมันโบรา ว้า
เป็นยัง
แซ่บ อืม อุ้ย เดี๋ยวออกมาหิวหอยมาแต่ทั้งใหญ่ หิวยังกระด้างประโยชน์ บาทเนาะเอาไม่บ่มันบาทผู้อื่นตัวนี้ จะเป็นบาทเรา
แซ่บ ตีนไก่ก็มีตัว
กินตีนไก่บาง
เอาเลยลูกบ่เผ็ดปานใด
โอ้สำลักน้ำ
เมนูตีนไก่สองสองมื้อแล้วครับ
อืม อืม มันจะมีบางช็อตที่น้องไม่บ่เบิ่งกล้องเด้อพี่น้อง
อืม
ทุกคนบางช็อตบ่เบิ่งกล้องเด้อพี่น้อง
แม่นบ่ การที่บ่เบิ่งกล้องเพราะว่าหยังมันแซ่บบ่กินแซ่บ
คือว่าเฮาแบบว่า บ่ตั้งใจไงก็คือว่าบ่ตั้งใจก็คือว่าเฮาอยากกินเหมือนเฮารีกินแหละพี่น้องก็คือเฮาบ่ตั้งใจ
เอาบ่ อืม
อื
อืม
ม
อืม
อืม อยากยั่วน้องไม่ขึ้นนั่นล่ะ อื
อืมทำไม เอาเส้นอีกปะ พอเนาะ
ปิดคลิปแล้วเถอะ อืม
จะเป็นแสบครับเมนู แสบแห้ง
ชีดบอลแต่ละครั้งเนาะไม่ก็มีเหรียญบางเด้อมื้ออื่นเนาะไม่บ่กินเด้อเพราะว่าเหรียญเดี๋ยว
อืม
ข้าวหนาเนาะมันก็สิกินเด้อ
อืม มันเลี่ยนบอก
อืม มันเกิดความยายฮา
เออ กินดูไรก็เลี่ยน
นะ
อืม
กินแค่สองมื้อก็เลี่ยน
อืม
โอ้โห โอ้โห
ใบแมงลักพี่น้อง
โอ้โห
อืม
อืม อืม
อืม
รู้ว่าผู้อื่นนะ
อืม อืม
อือหือ
เนื้อก็ออกพี่น้องเอ้ย ห่อนบ่ลูก มันห่อนแล้วครับผม อืม
โอ้ย
อืมเนื้อ
เหล็บกินเด้อค่ะเด้อจ้ะ
อืม แม่นละ ห่อนครับผมมัน กินอยู่ในครัว
ไป
อืม
โอ้ย
เอา เอา ถ่ายทุกคลิปนี้ ว่าจะเอากระดาษทิชชู่มาวางตั้งไว้ก็ลืมคู่คลิป ออกมากอะ เลอะปากเลอะอันนี้อยู่พี่น้องเลยขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ อืม
อยู่กับคนอื่นบ้างไง
อืม <laughs> อ๋อ
ตีนไก่บ่เหยียบมือ อันนี้เด้อ สตันไปอีกวิ
เป็นหยัง อืม ยังไง
หนูบอกคือสตันคือคลิปนั้น อันนี้คือแบบว่าเป็นกดดัน ของผู้กินตีนไก่ หนูบอกคือเป็นกดดัน ก็คือว่าเอ่มสมมติเนาะ พี่น้องเอ่มเบิ่งคลิปนี่แล้วก็
กินตีนไก่นี่เพิ่ม
กินติด กิน เอ่มตีนไก่ติดข้อมันเนี่ย
เพิ่ม อืม
ก็เลยอ่ะเป็นข่าวแบบว่าให้แบบว่า
เพิ่มคอลลาเจนนะ
ให้พี่น้องอืม เบิ่งคลิปตอนนั่นเมื่อกี้ที่น้องมาเอ๊ะน่ะแล้วก็จากนั้นพี่น้องสิหาย กระดูกติดคอเลย เอ๊ะ
คลิปเลย
เมื่อกี้น่ะที่น้องมาเอ๊ะ
อื
เฮ้ย ไม่ไหวพ่อไหวแค่นั่นเด้
อืม เป็นวันหยังลูก
วันหยุดไหว้พ่อไหว้แม่ หรือคุณตาของยาย มันบอก
อืมอืม ไม่
คุณตาของยายพระซ่าน ฝากคนที่
อืม อืม เครื่องหม่องก็แซ่บ
หนูโหยมาแต่ใส่ในเฮาอ่ะ
แซ่บ อืมหมดเลยเลย
ขอโทษที่บอกเมื่อกี้อีหยังเนี่ยเพราะว่า อันนี้ อีหยัง
ว่ายัง
อันนี้พริกสำลักพริก
เออ
อืม อืม
มื้อนี้โทรหาไผแหน่ มื้อนี้
นี่
โทรหาปู่หาย่าบ่
มีคุณปู่คุณย่าแล้วก็จากนั้นก็คุณพ่อคุณแม่
อืม อืม เพิ่นบาย สิบสองสิงหา วันที่สิบสองสิงหาเป็นวันแม่แห่ง
ชาติ
อืมเป็นวันแม่แห่งชาติอืม
กราบคนที่น้องไม่ยังบ่ ยังบ่เจอเด้อพี่น้องขอให้ยังดีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า
อืม
จับกล้องไปนี่บ่
อืมแซ่บพี่น้อง อืม <laughs> โอ้ยหิวแห้งหลายพี่น้องเอ้ยหมดละสดน้ำ
โอ้น้องไม่บ่กินข้าวจี่แล้วเด้ออิ่มแห้ง
อืม ปกติว่าสิพากันกี้เขากินอีกเลยครับนี่หลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จ
โอ้
กินแค่อู้กินไปบ่
พ่อต้นกัดมะเขือ มีมันเข่าตาเนาะ
ว้า อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง เอาตีนไก่บ่อ่ะ
นั่ง อยากกินหมักนาวอ่ะ
อืมอืมอืม
แต่ภาษาไทยเขาเอิ่นว่าเลมอนดิ
อืมภาษาไทยเลมอน ภาษาอังกฤษมั้ง
เลมอนมันสีเหลือง
อืมอืม อืมเจ้าบัง กินบ่
สมแห้งมีวิตามินซีร้อย
อืม
อันนี้สางภูมิด้วยพี่น้อง อ่ะโอ้ย
สังพุ่ม
ภูมิกัน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์เลย อ่า
อืม อืมพี่น้อง
อุ้ยขอโทษด้วยพี่น้องขออนุญาต
อืม
หวาน
อืม กินได้ป่ะ กินบ้าง อืม
ลืมไปเขาเอาไว้บีบส้มตำโอ๊ย เอ้า
อืม
ป๊าด กินผู้เดียวเลยบ่
อืม อืม
จะย้อนพอน้องไม่อ้วน
อ่า น้ำหนักก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็ออกกำลังกายอยู่ซุมื้ออยู่จักสิได้ส่ำใดเอ้า สำหรับมื้อนี้นะครับเมนูของเรานี่ล่ะนี่แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องอ่ะนะครับ
จ้ะ
ถึกใจคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
จ้ะ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อต้นกับน้องวันใหม่เด้อครับเด้อแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ
Subscribe ค่ะ วันนี้เป็นเป็นวัน
พุทธอานะอืม
แม่แห่งชาติเด้อผู้ญาติตายายหรือพี่น้องหรือเอ่มเป็นเอ่มเป็นพี่เป็นเอื้อยหรือเป็นแม่เป็นน้องอหย่างเด้อ
อืม เราต้องอืม
ก็ขอกราบสวัสดีเจ้าจ้า
ครับนะครับ
ขอให้มีบุญมีให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า
ครับ